เดินทางลงมาถึงตีนเขาแล้วนะครับ แล้วก็ผมได้รับประทานอาหารเสร็จแล้วนะ โอ้ตอนนี้อิ่มแป้เลยนะครับ จะนั่งรถตู้ ไปที่อื่นต่อนะครับ ผมเดินทางมาถึงทะเลแล้วนะครับ ที่นี่ก็จะเป็นทะเลบางแสนนะ ผม เดินเข้ามาในอาคารแล้วนะครับ สวยมาก ตรงนี้ดูคล้ายๆเป็นบัลลังก์เลยนะครับ เห็นไหม ดูคล้ายๆเลยนะครับ ดูคล้ายๆเลยนะ วิวภายนอกนะครับพี่ โอ้ย ฝั่งนู้นก็จะเป็นทะเลนะครับ ฝั่งทะเลบางแสนนะ แดดแรงด้วยนะ ดีมากๆเลยครับ โอ้ สวยมากครับ เรา เดินทางลงมาถึงตีนเขาแล้วนะครับ แล้วก็ผมได้รับประทานอาหารเสร็จแล้วนะ โอ้ตอนนี้อิ่มแป้เลยนะครับ โอ้ บรรยากาศโดยรอบก็จะประมาณนี้เลยนะครับ แดดที่นี่ก็ร้อนพอสมควรเลยนะครับ พอๆกับบ้านผมเลยนะโอเคเดี๋ยวเรา จะนั่งรถตู้ ไปที่อื่นต่อนะครับ เดี๋ยวเราจะไปแวะทะเลต่อนะครับ พี่แม่ชีบอกเมื่อกี้นะ โอเคถ้าพร้อมแล้วไปขึ้นรถกันดีกว่า ผมขึ้นมาอยู่บน รถตู้แล้วนะครับ ผมจะนั่งพัก ให้อาหารย่อยสักหน่อยนะครับ ผมเดินทางมาถึงทะเลแล้วนะครับ ที่นี่ก็จะเป็นทะเลบางแสนนะ ทะเลบางแสนก็น่าจะเป็นพัทยานะครับ เป็นทางผ่านก็เลยแวะมานะครับนี่นะ โอ้ ข้างหลังก็จะเป็นทะเลนะครับ โอ้นี่ บอกเลยว่ากว้างมาก เราเข้าไปข้างในกันดีกว่านะครับเราไปดูทะเลนะไป โอ้ ตรงนี้ก็จะเป็น อันนี้นะร่มนะ โอ้ นี่นะครับทะเล ทะเลนะครับ แสงมันก็จะจ้าๆหน่อยนะครับโอ้ สวยมาก โอ้ สวยมาก แดดร้อนมากๆเลยนะครับ เดินลงมาจากรถแค่2คนนะครับผมกับ พี่ผมนะ ส่วนแม่ชีแล้วก็พระก็อยู่ในรถนะครับก็ไม่ได้มาเดินทะเลแบบนี้นะเพราะว่า น่าจะเป็นภาพที่ไม่เหมาะสมหรือเปล่าไม่รู้นะครับ ท่านไม่ได้เดินลงมานะ วันนี้ผมไม่ได้ลงเล่นน้ำนะครับเพราะว่าผมไม่มีเพื่อนนะ ไว้โอกาสหน้าถ้าผมมีเพื่อนมาเล่นน้ำผมก็จะลงเล่นน้ำนะครับเราก็จะถ่ายพี่ได้เห็นกันนะวันนี้ผมแค่ พาพี่ๆมาดูบรรยากาศนะ มาเก็บบรรยากาศเฉยๆนะครับก็ไม่ได้มาเล่นน้ำแต่ประการใดนะ โอเคเดี๋ยวผมจะกลับไปฝั่งนู้นนะ ไป ผมไม่แน่ใจว่าเป็นบางแสนหรือเปล่านะผมไม่มั่นใจนะครับ ถ้าพี่ๆรู้ก็เม้นบอกผมได้นะครับ ผมไม่มั่นใจนะ แต่ว่า ไปบอกทางที่ได้ขับรถมาผมอ่าน ก็จะเขียนว่าบางแสนนะครับ ผมขึ้นมาอยู่บนรถแล้วนะครับ สรุปทะเลที่ผมไปเดินเมื่อตะกี้ก็จะเป็นทะเลบางแสนนะครับ เรากำลังจะเดินทางกลับกันแล้วนะครับคาดว่าไม่น่าจะแวะไปไหนแล้วนะครับ กว่าจะถึงบ้านก็น่าจะมืดเลยนะวันนี้ วัดจีนนะครับ โอ้โหสวยมากเลย สวยมากๆเลยนะพี่ เมื่อกี้ ว่าจะกลับแล้วนะครับแต่ว่า ในระหว่างทางที่ ขับรถมาก็จะเห็นวัด จีนนะครับก็เลยแวะนะครับ สวยมากครับ ผม เดินเข้ามาในอาคารแล้วนะครับ สวยมาก ร้อนด้วย โอ้ ภายใน สวยมาก โอ้ สวยมากครับพี่ ไหม สวยมากครับ อืม โอ้สวยมากครับ สวยมากครับภายในนี้ โอ้นี่นะ ตรงนี้ดูคล้ายๆเป็นบัลลังก์เลยนะครับ ดูเหมือนเป็น บัลลังก์ของกษัตริย์หรือเปล่านะ เห็นไหม ดูคล้ายๆเลยนะครับดูคล้ายๆเลยนะ นี่ ก็ ฝั่งนี้ก็น่าจะเป็น ที่นั่งของพระมเหสีนะ คิดว่านะ เหมือนในหนังนะครับ โอ้ ฝั่งนี้ก็ใช่นะครับ สวยมากครับสวยมาก พี่เห็นไหม สวยมากครับ สวยมาก ยอด โอ้ ตรงนี้เรียกว่าอะไรครับ มันคล้ายเป็น อะไรสักอย่างในที่ผมเห็นในหนังนะครับในหนังจีนนะ เดี๋ยวผมจะพาพี่ๆมาดู รายละเอียด นะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะรายละเอียดของที่นี่นะครับ สวยมากสวยมากเลยที่นี่ พี่เห็นนี่ไหมณจุดนี้น่าจะเป็นจุดที่พระ สวดมนต์นะครับ พระนั่ง น่าจะเป็นจุดที่พระนั่งสวดมนต์นะครับ ตรงนี้นะ แค่ตรงนี้นะ ผมไม่แน่ใจนะครับผมเดานะตรงนี้ เรียงกันสองแถวนะครับ สวยมากครับสวยมากบอกเลยเดี๋ยวจะพาพี่ๆขึ้นไปดูชั้นสองนะชั้นสองบางทีอาจจะมีอะไรที่พลิกกว่านี้นะครับอาจจะมีอะไรที่ สวยกว่านี้นะ โอ้ไป โอ้นี่ ชั้นสองนะพี่ๆว้าว ตรงนี้ก็จะเป็นชั้น3นะครับ ชั้น3ก็จะเป็นลักษณะนี้เลยนะ ก็จะมีพี่ๆช่างนะครับที่ ยังทำการซ่อมแซมนะ ข้างหลังผมนะ ก็จะมีพี่ๆช่างนะครับที่ยัง เข้ามาซ่อมแซม เสานะครับแล้วก็ รายละเอียดต่างๆนะ นี่นะครับนี่ชั้น3นะ วิวภายนอกนะครับพี่ นี่ ภายนอกนะ โอ้ สวยมากๆครับ ฝั่งนู้นก็จะเป็นทะเลนะครับฝั่งนู้นอ่ะ ฝั่งนู้นจะเป็นทะเลนะครับทะเลบางแสนนะ โอ้ สวยมากครับ เทพวานร ในตำนานนะครับ หงอคงนะโอ้ ตอนนี้ผมเดินลงมาแล้วนะครับ น่าจะเดินทางกลับเลยนะรอบนี้ อาจจะไม่ได้แวะที่ไหนแล้วนะครับ ตอนนี้ผมเดินออกมาด้านนอกแล้วนะครับเมื่อกี้ผมเดินไปข้างในนะโอเคจะกลับไปที่รถนะครับ ก็จะเดินทางกันต่อเลยนะครับ ร้อนมาก ร้อนมากเลยนะครับ ผมเดินทางมาถึงบ้านแล้วนะครับ วันนี้สนุกมากๆเลยนะแล้วก็อิ่มบุญมากๆเลยนะครับ คลิปนี้ก็จะมีเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าพี่ๆชอบคลิปของผมก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจกับผมได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ ไปครับ